เอาละยังไงเมื่องานนี้ปืนกินแห้วนะเมื่อหงเซ็นสัญญากับกองหน้าดาวรุ่งซัลฟอร์ดในครั้งนี้ได้สำเร็จในครั้งนี้นะ เอาละยังไงลียงคว้ามอร์ตันจากหงส์อย่างเป็นทางการ สิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้ เอาละยังไงเอกิติเก้ปรับปลื้มใจที่ได้เล่นกับแข้งหงส์หลังอุ่นเครื่องชนะบิลเบาในครั้งนี้นะ เอาแล้วไลซิกทาบทามเอเวอเรสต์หวังแทนที่ซีมอนในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางของฝั่งลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการที่จะเซ็นสัญญากับวิลไฟร์กองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางด้านของซักฟอร์ดซิตี้ได้สำเร็จหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวบอกว่าอาร์เซนอลพยายามจะชิงตัดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมโดยกองหน้าในวัย สิบเจ็ด ปีย้ายมาร่วมทีมของแดนลิเวอร์พูลแบบถาวรหลังจากที่ลงเล่นกับทางทีมชุดใหญ่กับซักฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยไลท์เองก็เปิดตัวในทีมชุดใหญ่ซักฟอร์ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อโดยลงเล่นในรายการ อี เอฟ แอล Trophy พบกับทางด้านของฝั่งวูฟตันวันเดอร์อยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนที่ในต้นปีนี้ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวจะได้ลงเล่นในศึก เอฟ เอ Cup ไป หนึ่ง เกม และก็เกมลีกทูไปอีก สอง เกมโดยไบรท์เองก็ได้เข้ามาอยู่ในทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของทางด้านของบร็อกเพจเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และก็ได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันเสาร์โดยลงเล่นในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมที่เสมอกับทางด้านของฮักซิตี้แบบโนสกอร์ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อโอลิมปิกลียงเองก็ประกาศนะฮะในการคว้าตัวไทเลอร์เมอร์ตันกองกลางทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมาจากทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัวที่อาจจะสูงถึง สิบห้า ล้านปอนด์ในการที่จะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ ในครั้งนี้โดยดาวเตะทางด้านของฝั่งที่ทะลุมาจากอะคาเดมี่ของหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นซึ่งย้ายมาตั้งแต่ทีมเข้าทีมตอนอายุ เจ็ด ขวบได้อำลาทีมแอนฟิลด์หลังจากที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปทั้งหมด สิบสี่ นัดโดยสกายสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลใส่เงื่อนไขส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการย้ายทีมครั้งถัดไปในข้อเสนอที่ปล่อยดาวเตะซึ่งก็ช่วยให้ทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในซัมเมอร์นี้ให้กับลียงทันทีเป็นที่เข้าใจกันนะว่าโอกาสในการลงสนามของดาวเตะวัย สิบสอง ปีรายนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตในฤดูกาลนี้นั้นจะลดลงอย่างมากเนื่องจากว่าตัวเลือกในแดนกลางของทีมชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของสเตฟานไบเซติกและการพัฒนาฝีเท้าของเจมส์แมคคอนเนลและก็บรูก้าสตีเฟนสันมาตันอัมบราลิเวอร์พูลหลังจากที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับแบล็กเบิร์นและก็ฮักซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพโดยมาตันตกเป็นเป้าหมายในการสอบถามจากหลายสโมสรในอังกฤษรวมไปถึงยุโรปโดยทั้งบราก้า อีสวิททาวน์ ซาบรุกและก็เวสต์แฮมแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นลียงที่ได้ตัวไปร่วมทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไงเมื่ออูโกเอกิติเก้กองหน้าใหม่ของลิเวอร์พูลได้กล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมทัพของแดนลิเวอร์พูลหลังจากที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ชนะแอตเลติกบิลเบาไป สามต่อสอง แมตช์อุ่นเครื่องเกมที่สองณสนามแอนฟิลด์เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยสตาร์ชาวฝรั่งเศสเพิ่งจะย้ายจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเล่นกับลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้และก็มีโอกาสจะได้ลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เกมแรกที่ชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากนั้นก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแมตช์ที่ปะทะแอตเลติกบิลเบาและก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับ Mohamed Salah ทำประตูในแมตช์นี้ซึ่งเอกิติเก้ก็ได้เปิดใจบอกว่าตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ที่นี่นานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วดังนั้นผมยังคงพยายามในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมทั้งจากการเล่นในแมตช์ที่ผ่านมาและก็ก่อนหน้านั้นโดยผมเองก็สนุกกับการเล่นร่วมกับพวกเขาตอนอยู่นอกสนามพวกเขาก็เป็นคนดีเป็นอย่างมากดังนั้นผมดีใจที่ได้อยู่เล่นกับพวกเขาในครั้งนี้เรายังคงมีบางจุดที่ต้องแก้ไขเพื่อจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมแม้แต่ว่าตัวของผมเองกับการครองบอลในวันนี้ผมเองนั้นก็รู้สึกนะว่าผมสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ผมสนุกกับการเล่นร่วมกับพวกเขาและผมมั่นใจนะว่าจะทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมร่วมกันกับพวกเขาในฤดูกาลนี้เอกิติเก้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางของทางฝั่งแอร์เบไลป์ซิกทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาได้ติดต่อลิเวอร์พูลเพื่อจะพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการที่จะคว้าตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมชาติอังกฤษโดย The Atlantic สื่อดังรายงานข่าวบอกว่าแม้ว่าขณะนี้การเจรจาจะยังคงไม่คืบหน้าไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าทั้งสองสโมสรกำลังอยู่ในระหว่างการหารือกันในรายละเอียดของดีลซึ่งไลป์ซิกเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของเอลเลียตโดยลิเวอร์พูลก็ตั้งค่าตัวไว้สูงถึงประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หากว่ามีเงื่อนไขในการซื้อกลับและมากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์หากว่าไม่มีเงื่อนไขดังกล่าวโดยไลป์ซิกมองว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะเป็นตัวแทนโดยตรงของซาฟีซิมอนที่อาจจะได้ย้ายออกจากทางทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะโดยมีการรายงานข่าวนะว่าสโมสรอยู่ในระหว่างการเจรจากับเชลซีเกี่ยวกับการปล่อยตัวดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งในฤดูกาลล่าสุดทำไปแล้วมากถึง สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีกาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับหน้าของฝั่ง เอ ดี เอช ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สอง นัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทั้งสองเกมเกิดขึ้นหลังจากที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่ สล็อตคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว เอาละยังไงเมื่อทางด้านของยอนส์อาร์เน่ริเซ่อดีตแบ็กซ้ายเท้าหนักของฝั่งลิเวอร์พูลยอมรับนะว่าเขาอยากจะเห็นอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายมาร่วมทัพของแดนลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ยังมีความกังวลใจอยู่บ้างเกี่ยวกับการที่สโมสรยอมจ่ายเงินค่าตัวที่สูงมากตามที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้ หลังจากที่ข่าวการย้ายทีมของหัวหอกทีมชาติสวีเดนโดยจะเงียบหายไปในช่วงต้นของตลาดแต่ก็กลับมีจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงเดือนที่ผ่านมาเมื่ออิซักแจ้งกับต้นสังกัดนะว่าต้องการจะย้ายออกจากบ้านผลบอลถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเพื่อจะหาความท้าทายครั้งใหม่งานนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าในการยื่นข้อเสนอแรกมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์บวก add-on แต่ก็ถูกสาริกาดงปฏิเสธไปขณะที่กองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาซ้อมกับทีมได้อีกครั้งหลังถูกสั่งแยกซ้อมเดี่ยวรวมไปถึงเคยมีภาพที่เขาไปซ้อมกับเรอัลโซสดัดอดีตต้นสังกัดก่อนหน้านี้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่ถอดใจและก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ในเร็วๆนี้ขณะที่ทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเองนั้นก็ได้วางตัวเบนจามินเชสโกของทางด้านของฝั่งไบรซิกและก็เป็นเป้าหมายหลักของอาหากว่าอีซักย้ายไปที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยจอห์นอาร์เน่บริเซ่ได้กล่าวบอกว่าเรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงในครั้งนี้เป็นอย่างมาก บางวันคุณอาจจะคิดว่าใช่เขาย้ายมาอย่างแน่นอนบางวันคุณอาจจะคิดว่าคงไม่มีทางและสำหรับอิซักแล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือการเคลื่อนไหวของเขาเขาคนนี้รวดเร็วและเขาจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเขากระหายชัยชนะแต่คุณอ่านเรื่องราวมากมายจากคนที่คิดว่าพวกเขารู้ทุกอย่างใช่ไหมแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้มีคำตอบนิวคาสเซิลคงยากที่จะโน้มน้าวใจเขาเรื่องนี้อาจจะเป็นอยู่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อิซักพูดกับสโมสรเองแต่ทั้งหมดนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ใช่หรือยังไงซึ่งนิวคาสเซิลก็อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งในขณะนี้แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะเก็บนักเตะที่ไม่มีความสุขเอาไว้กับทีมใช่หรือไม่ถ้าพวกเขาเองตัดสินใจไม่ขายเพราะว่าราคาไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้แล้วเราจะเล่นให้กับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้าได้อย่างไรนะเพราะเราทุกคนก็รู้ดีนะว่าเขาต้องการจะย้ายทีมในครั้งนี้ ผมอยากจะแค่เข้ามาอยากได้เขาเข้ามาที่ลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะแต่ว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลต้องการนั้นมันสูงมากเกินไปแล้วมันจะคุ้มไหมผมก็ไม่รู้มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยากลำบากนะเพราะพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วเวลาจะเป็นคำตอบในครั้งนี้อย่างแน่นอน หงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจอนาคตของดาร์วิน นูนเญซเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่มีข่าวกับยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะปล่อยดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยออกจากถิ่นแอนฟิลด์ทันทีหากได้ค่าตัวประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรโดยอนาคตของนูนเญซกับลิเวอร์พูลกลายเป็นเครื่องหมายคำถามทันทีหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นตัดสินใจที่จะคว้าตัวอูโกเอกิติเก้มาจากทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์แถมยังอยากได้อเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมอีกรายซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นก็จะส่งผลกับโอกาสในการลงสนามของนูนเญซทันทีท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางด้านของอัลฮิลาลยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้รายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโน่ระบุนะว่าการเจรจาระหว่างดาร์วิน นูเญซกับอันฮิลัลกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดี นูเยสน่าจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในเร็ววันนี้ ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร พร้อมปล่อยตัวทันที โดยเชื่อกันว่าอันฮิลัลนั้นเตรียมจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอซื้อตัวนูเยสอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้านี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันทุกครับ